เลยไม่เห็นเลยรู้กัน
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีครับ
เช้านี้ไปไหนคะ
เช้านี้ไปเที่ยวอย่างเดียวไปขี่กระเช้า
ไปนั่งกระเช้า ไปค่ะ
เวลาช่วงนี้ไปนานขึ้นพอลงรู้ไม่เย็นแต่ได้ก่อน
<laughs>
นี่สาวชาวอยากชอบใส่เยอะแค่ถ่ายรูป
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้Kapuiii Channel จะพาทุกคนไปนั่งกระเช้าไต้หวันนะคะ ที่เมาคงค่ะ
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึก นุก ตื่นเต้นตลอดเวลา
เสียเซลล์แล้วตรงนี้ได้
โมคงหม้อคง
อ่ะ
ใช่เมา
อ่า ได้แล
อ๋อแต่คนเขาเดินกันเนาะ โอ้มีแผ่นด้านเนาะ
อ๋อ
ไปอยากดูมีแพนด้า
นั่นคีบตุ๊กตาแล้วแล้วพี่ที่
Welcome to Taipei
ไทเปซู
ไอ้ยาลูก เราแก้ปัญหาไอ้เดียว เย็บเกินแต่ว่าไม่ต้องเก็บ
ใช่ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าระหว่าง
อ๋อมันมีท่านี่แว้งว่าอะไรนะ
เอ็นดูหมานะ
โอ้นี่อยู่มันน้องเลย
เอ้ย
โค
โคอาล่า
อัคโคล่า
เฮ้ยมีเหรอ
เบบีนี่รู้
มันขับปูมา
พ่อเนี่ยตอนนี้ยังไม่พูดเลย อากาศเย็นน่ะ
เพื่อแต่ไม้เฮ้ยไม้เล็กๆ แต่ไม่รู้มันมีบ้านไม้ไหมนี่มันตึกเว
น่า
นะ นี่มันตึกเว แต่เดี๋ยวเรามาทางนั้นใช่ไหม
อายะอายะอายะ วัยรุ่นบอก พี่ชาติไปไหน
ไปเลยหมี
ไม่ไม่ใช่
ไปขึ้นกระเช้า
มีอยู่ฝั่งนู้น
เออถ้าแกเยียบแต่ว่าดีที่
เปิดตัวจริงๆ ตะดิงบันไดเลื่อนที่นี่ไม่แคบ
ใช่ นี่อะไรนี่ เราเก็ตน่ารักจัง
เนาะ อ่านี่เร็วแล้วเมื่อกี้ซอม
เราก็หลงเรื่อยๆไม่นั้นเราผิดพลาด
นี่โปเกมอน นี่
อ้า โปเกมอน นะไม่
เ
ขอค่ะข้ามดีๆนะ <laughs>
สิบตัว สิบหกนะไม่ใช่บ๊ายบาย
ได้ดี เร็วเร็ว
นิ้วนิ้ว
โอ๊ย
นิ้วบ๊ายบาย ไม่ใช่ว่าเทจิน
ใส่มันเกรกไง
เทจินคือ
ไม่เข้าไปเลยเลย
ต้องเบก
เดี๋ยวไปยาน
ต้องโอมยาขึ้น
โอ้
เอ็นดูอ่ะ
ขึ้นนึ่งแบบแบบเบขึ้น
มันไม่มีให้ยุดด้วยเราเลย
มันขวัดเหมือนเว้ย
โอ้ย
อืม
นี่เราไปขึ้นข้างบนก่อนด้วยว่าเราลงมาแล้ว
โอ้ เราเป็นมันซึ่งว่าเราคอยทยอยเที่ยวเป็นซ่องแล้วก็นึ่ง
วิดีโอไหม ไม่เพื่อนนี่ดูมาตรฐาน
มาที่ไหนอะทำ
แต่
แล้วนะ
อะไร
ไม่สู้
มาที่ MAOKONG ค่ะ
ไม่สู้กัน บ๊ายบายเอามือมาโปรโปรไป
ทีนี้ยังไปอะไรเนี่ย อย่าไปโทษนะนะ เป็นคนกลัวความสูงแต่จ้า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 เลย
จะเก็บบรรยากาศนะ
ไม่สู้อยู่ยอดไม้แต่เรามือเหนียวเราบายบาย
สวยเนาะ
วิว
นี่แหละอยู่แค่ต้นไม้นี่
เอาถ่าย daddy คนเดียวมั่งอ่ะ
อยู่ต้นไม้เลยนี่
คนนะเอา daddy ยิ้ม
เดี๋ยวหนูอย่างเดียวเลยนะเอาแม่
วิดีโออะ
เอาเอารูปให้รูปให้
อยู่ใต้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปโยกนู้นยังไงไหม
ให้ daddy เป็นหมู่เพื่อนก่อน
อ่าไอ้โอมา
เสียงประตูนะ
daddy ก็ศูนย์จุดห้าให้หน่อยได้ไหมให้พอพอยิ้ม
ใช่ไหม
ถ่ายรูปหนึ่ง
ถ่ายรูป
สองสาม อ่ะน้องไปดูด้วย
นี่ให้ติดกระเช้ากันนี่
เออได้ได้ได้
เอาดีดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กระเช้าเลยมาก่อน
อันหนึ่ง โอเค
โอเคหนึ่งสอง
เจอนิวทำไมชอบทำไรเฮิร์ดอ่ะ
มัน
ไหลเข้านะ
เนาะ
ไหนเข้าแต่ห้อง
นี่ เงียบไปนะ
โอเคจ้า
เขาเปิดเก้าอ่ะเฮ้ยอ่ะ
ไอ้คนเนี่ยมาทำมันได้ดูเร่
นะ ก็ สุดยอดเลย
น่าเอ็นดูเร่
ข้างนอกมีล้มมันนั่นแหละต้นไม้นั่นอยู่ครับพ่อ
นี่ก็ดังวิ่ง ใช่เสียงลง
วันนี้ก็ไหวทำไรหรอกวันนี้
นี่เจอทำเพื่อนเนี่ย
จุด
พักไหมอ่ะ อ๋อค่ะ
ไอ้ใต้รูปมันนั่น
ไม่ใช่
ตอนนี้กระเช้ามีปัญหาอะไรมันก็จะมีจุดหงายอ่ะ
เป็นโรงน้ำไปเลย
เพราะว่าไม่สูงหรือนี่ข้ามหลายเข้านะพอ
ฮะ
ข้ามหลายเข้าแล้วเนี่ย
นี่นะเล่นในนั้นเล่นในไหนได้เด็กไอ้พารามิเตอร์ บินไปนู่น
ก็จะไปถึงความเรา
ไม่ใช่ สูงสุดสี่พันเมตรเลยนะ
สี่พันเมตร
นั่นไงสี่พันเมตรนี่มันพัน
สี่กิโล
ไม่ใช่เราอ่ะนั่งมาเซโล
เรามาเซโล
ระยะฮอริซอน
ตรงนี้
เดลรับอ่ะเดลรับเซโลแต่สูงแค่
สูงสองร้อยเจ็ดสิบห้า
โอเซโลยี่สิบนาที เร็วไหมเร็วช้า
มันใส่ขันโตก
โต แม่นาง
แม่นางขันโต
แม่นางน้อยของ
ไม่ผมชนเผ่ามงค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นมองโกเลีย
มองโกเลีย
ผิวน้ำปรับ
ไม่ได้กดอะเมื่อกี้
อืมตัวดึงไปได้เป็นไงอาการ
สวย
เออ
อาการสวย
เป็นโรงเรียนเพื่อนอาป้าเลยเนาะ แต่ว่าเธอเนี่ยได้เพื่อนมาที่เรียนอาป้าเลย ถึงเองไม่ยอมทำ โอ้ ไปเก็บข้าวเมือง
คอยเอา
อะไร
ทำเลยนะป้าจะไม่ได้ นี่จะไปเอา นี่แปลว่าน่ารักนะ
เทพีบอกมันมีนั่งรถได้กันนะ
ใช่รางรถเที่ยวสถานีย้อย อ๋อนี่เที่ยวนี่แบบชมรม พี่แต่ก็ว่าเวลา
ก็มันพูดแต่ละทีมันก็ใช้
ปีชาดวานี่เขาสามารถแต่ว่าเอา
เนาะผีน้ำไส้มา
จะอ้วกกับพอดงด้วย
ไอ้เขี้ยวนี่ลึกกัน
เธอทำไมเธอไม่เปิด
ไม่มีหลังคา มีห้องน้ำมีอะไรเรียบร้อยเนาะ
อ่ะคอยมาเมื่อไรตีตึ้งแล้ว
ร้านตัดหรือเธอตัดเอง
มันร้อนอ่ะตอนนี้ถ้าอากาศไม่ใจเย็น
ใช่ครับใช่โยไม่ได้เลย
ข้าวโพดไหม
เปลืองไฟอ่ะ
ไม่ใช่ นั่นเป็นหญ้าเราหญ้าเรา
ไม่คุณลงแล้วลงทางไม่วะ นี่ชานะ ชาไม่ลงวะ
โอ้น่าจะใช้
ที่เดินขึ้นไหมบางคนไม่
โน่
กินข้าวยัง
เออว่าปักแต่ว่านู่มีมาประกาศปักได้เรียบร้อย
เป็นวันอีกแล้วชาเหรอ
อ่า
นี่เขาเรียกชาพอ
แล้วขึ้นก็มาลงไปค่ายตรงไหนนี่ขึ้นมาอยู่บนนี้
เขามีเทศ
ถึงแล้วค่ะ
ถ้าเข้าตอนแบบคนไทยมาคนไทย
สถานี MAOKONG เตรียมตัวค่ะ จ้าจ้า
สถานีหมอคง
เมาคง
เย็นเว้ยสถานีนี้
มันสูง เย็นไหมคะ
เย็นครับบน
คำนวณประมาณกี่องศาคะคุณพ่อ
ประมาณ สิบห้า องศา
อ่า พานักพยากรณ์อากาศมาเอง ขั้นตอนกับทุกคน อ๋อสวยนะ
สวยสวย
พอมีมีฮูดนะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อะแป๊บนึงนะคะ ไม่ได้เตรียมตัว พ่อมาไทย ไปอันไหนเนาะ เบบี้รัน ชารอนแบบนี้ พ่อ
นี่จะดูดู
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อะไรวะตลกเป็นรูปหัวใจ
ไม่ใช่ มันต้องเอาออกก่อนไง
เดี๋ยว รูปพ่อที่ถ่ายตรงนี้
พอต้องดึงนั่นก่อน อ่า แล้วค่อยหยอกมึกแต่ร้อนนะ ได้ไหม
จากเที่ยวล้วน เหงื่อแตกหลังก่อน
นมไข่นอกบ้านเรานะคะบ้านเขาซื้อไว้
炼乳，OK。
ดูดูเลิฟโปเตโต้บาร์
อีพ่อนะอ่ะโตโต
No, original or
รวมรวม together
มิก
โตเย่าล่ะซื้อมา
不是这个
อ่ะหยวนหยวนไว้หยวน
นมข้นนะนมข้นนะ
เออนมข้นเหรอ
你要哪一个？
เอออ่ะอูเดี๋ยว
好，炼乳。
รวมกันไม่ได้
我想说，你口味全在一起，不能吃吧？
มันให้เหลือเหลือว่าสาได้รัว
โรยใช่ไหม
ไม่ใส่ได้
好吃
อ๋อกินยัง
นี่ยังบอกกัน好吃
เอาชื่อมา
好吃吗？好吃吗？好吃吗？
看你喽。
คืออะไรข้าวหนิงเนาะ
ต้องลองต้องลอง
ต้องลอง
我一定是说好吃的啊。
อ่า
谢谢
คืออะไรเนาะ
ต้องลองบอกอร่อยที่หมาบอกกัน
อุ้ย
อ่ะ
เป็นตุ๊กตา
อ๋อน่าอร่อยอ่ะ นี่ยังไม่ท้อทีเป็นทีนี้อะ
กิน
มันเป็นผงโรยเนี่ยเลย
ใช่มันเป็นผงโรยใช่
มันไม่โรยไง
มันโรยไม่ไม่ชัวร์เลยโรยยาไม่ไม่หรอ
七十，这问题。
นี่นี่นับแล้ว
อ๋อนี่แม่ล่วงล่วง
哦
有有有，谢谢。
OK。好，
谢谢。
没有啊，七十而已啊，你
อ๋อเกินมา
还要送我小费啊？
อ่า มันว่าอะไรเนาะ
เกินมาห้าบาท
อ่า
被美女这样请小费，我会
ให้พี่ลองก่อน
害羞。
อ่ะ ไหนดู
มันไข่หัวมันไม่รู้เป็นแบบ
可以吗？
อืมเคยเคย
เคยอีมาเขาทำอร่อยไหม
ได้ไหมได้ไหมอร่อยไหม
อ๋อ
หาชื่อหาชื่อ
吃到嘴角都流了。
泰国人。
ใช่กู
สิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบปีละ
嗯。
ใช่เหรอ
สูตรแบบโบราณนะ
อืม
มันเป็นมันแต่ว่าข้างในก็มันไม่มีเนื้อแต่ก็ไม่เข้าใจทำไมกูต้องโรยกับนมข้น
อืมสีหมองอ่ะ
อืมก็อร่อยนะ
เหมือนกับมันเลยใช่ก็อะไรก็
Daddy Daddy
โลชินปลาระเบิด
ค่ะ เราก็นั่งกระเช้าเที่ยวเมาคงกันแล้วเรียบร้อยนะคะ ลงจากสถานีเมาคงเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสวนสัตว์กันค่ะ ไปกันเลยนะคะ ตามกันมาค่ะ
อาฟาย
ขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วนะคะ เขาเรียกว่ารถอะไร